สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
A and N Channel ครับ ทุกคนครับวันนี้ทุกคนก็อยู่กับพวกเรานะครับเหมือนเดิมก็คือคอนเทนต์พบหมอมีบุตรยากนะครับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่ สิบหก แล้วนะครับ ทุกคนก็คุณหมอก็นัดนะครับ วันนี้วันที่ สาม
สาม
ธันวาคมนะครับ วันศุกร์ที่ สาม ธันวาคม คุณหมอก็นัดนอกเวลานะครับ ก็เข้าสู่ขั้นตอนการไปฝากไอ้ขั้นตอนยังยังไม่ฝาก
ไม่ไม่ ไปตรวจ
ไปตรวจเพื่อที่จะทำขั้นตอนการฝากครรภ์ในลำดับต่อไปเนาะ ก็ เหตุการณ์เป็นยังไงบ้างวันนี้คุณหมอนัดไปที่คลินิกไหนอะไรยังไงเดี๋ยวจะให้นะครับนาน่าเป็นคนเล่านะครับผม
ค่ะ วันนี้นะคะคุณหมอก็นัด ปกติเราจะไปพบคุณหมอทุกวันจันทร์เนาะแต่ว่าครั้งนี้คุณหมอนัดเป็นวันศุกร์เป็น โอ พี ดี นอกเวลานะคะ ก็นัดไปตรง จุด นรีเวชนอกเวลานะคะก็อาจารย์หลิงหลิงเหมือนเดิม วันนี้นะคะก็ไปตรวจดูว่า หลังจากที่เราดูเรารู้แล้วว่ามีการตั้งครรภ์จริงอัลตราซาวด์ดูแล้วมีรก มี ถุงน้ำมีอะไร ในในมดลูกเสร็จแล้วทีเนี้ยวันนี้คุณหมอนัดมาดูเพื่อที่จะดูว่าในมดลูกในรกในถุง น้ำคร่ำเนี่ย เขามีตัวเด็กอยู่ในนั้นหรือเปล่า นะคะ คุณหมอก็สอบถามอาการว่าเป็นยังไงมีอาการผิดปกติอะไรไหมคะแพ้ท้องหรือว่าอะไรไหม เราก็เราก็มีอาการนะคือถึงจะไม่ใช่อาการเยอะแยะมากมายแต่ว่าก็มีอาการตอนอ่า ช่วง มันก็ไม่ไม่เชิงว่าเฉพาะช่วงเช้านะคะทุกคน ก็คือส่วนใหญ่มันจะมีอาการมากๆตอนช่วงเช้าก็คือจะมีอาการวิงเวียนศีรษะแล้วก็ คลื่นไส้แต่ว่ายังไม่อาเจียนสักครั้งเลยเนาะ แล้วก็ในระหว่างวันน่ะก็จะมีอาการแบบนี้อยู่อยู่ตลอดแต่ว่าก็ไม่ได้เยอะแยะแบบแค่รู้สึกไม่ได้มีเป็นอุปสรรคสำหรับการทำงานแล้วก็ทำงานได้เหมือนเดิม จะมีอาการคลื่นไส้ผะอืดผะอม รู้สึกว่าในท้องเนี่ยมีลมดันอยู่ตลอดเวลา อืมอะไรประมาณนี้ก็ก็ไม่รู้ว่าคนอื่นเขาจะมีอาการแบบเหมือนเราหรือเปล่าแต่เรามีอาการแบบนี้ก็จะมีอาการคลื่นไส้อยู่ เรื่อยๆแหละ วิงเวียนบ้างแต่พอสักพักก็ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยโดยเฉพาะตอนที่เราแปรงฟันช่วงเช้านะคะ ก็จะ มีอาการ อยากจะอ้วกอ่ะคลื่นไส้ วิธีแก้ที่เราทำ
เมื่อก่อนไม่เคยเป็น
อืมเมื่อก่อนไม่ได้มีไม่ได้มีอาการแบบนี้เลยก็แปรงฟันธรรมดา
อืม
วิธีแก้ที่เราใช้นะคะก็คือพยายาม สูดลมหายใจเข้าออกลึกๆยาวๆลึกๆยาวๆนะคะที่ที่หายที่แปรงฟัน เนาะแล้วก็ช่วงเช้าๆเนี่ยก็พยายามกินกินอะไรอุ่นๆอาหารที่เรากินน่ะถ้าเกิดเรากินอะไรอุ่นๆแล้วคืออาการพวกนี้มันจะดีขึ้นเลย อืมนั่นแหละเราก็บอกคุณหมอไปว่ามีอาการคลื่นไส้เล็กน้อยค่ะก็ไม่ได้เป็นอะไรมากมาย ทีเนี้ยคุณหมอก็ว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะ ดูกันเนาะว่า ในมดลูกเขามีตัวอ่อน มีเบบีจริงๆหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยพอไป ในห้องอัลตราซาวด์คุณหมอก็อัลตราซาวด์ดูนะคะ ก็ปรากฏว่าเอ๊ะนี่ไงเขามาหลบอยู่ตรงนี้อืม ก็จะเป็นภาพของของตัวอ่อนและของลูกเรา
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ขอคุณหมอมา
ขอ
อ้าวอยู่ไหนอะ
อยู่ในกระเป๋า
คือแบบ <laughs> ผมยังไม่ได้เห็นรูปลูกล่าตอนล่าสุดเลยครับทุกคน คือยุ่งมาก คือตอนที่เข้าไปตรวจอ่ะ ก็คือ ผมอ่ะ
ไม่ได้เข้าไปด้วย
คือเราไปศรีนครินทร์ผมไม่ได้เข้าไปด้วย แล้วทีนี้มันช่วงที่มาลงของนะครับ มาลงของที่ร้านถูกดีนะครับ อ่า ก็คือผมต้องวิดีโอวิดีโอคอลคุยกับคุณแม่นะครับ ง่วงละนะครับ วิดีโอคอลคุยกับคุณแม่นะครับ ในเรื่องของการลงสินค้าการลงอะไรต่างๆ เพราะว่ามันต้องปริ้นใบอะไรต่างๆออกมานะครับ ทีเนี้ยผมเลยไม่ได้เข้าไปในห้องนะครับ ก็เลยปล่อยให้ อ่าคุณนาน่าเข้าไปคนเดียวนะครับ ก็เลยไม่ได้รู้เรื่องเหตุการณ์อะไรต่างๆ เพราะว่า ก็นี่แหละครับ มันทำหลายอย่าง มันก็เลยแบบต้องวางอย่างหนึ่งแล้วก็มาสนใจอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็เลยยังไม่ได้เห็นตัวภาพอัลตราซาวด์เลย
เดี๋ยวเราจะขึ้นภาพให้ดู
เนาะ อืม
ก็คุณหมอก็บอกว่าเนี่ยมีตัวอ่อนนะอุ้ยมีดูสิคะมีหัวใจเต้นด้วยเราเราดูในรูปอ่ะเราก็มองไม่ออกหรอกเพราะว่ามันตัวเล็กมาก ทีเนี้ยคุณหมอก็เลยเปิดเสียง เปิดเสียงให้ฟัง ก็เลยได้ยินเสียงหัวใจเต้นตึ๊บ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 คือแบบว่าในในขณะที่เราได้ยินเสียงหัวใจลูกเต้นครั้งแรกอะน้ำตาก็คลอ <laughs> มันเป็นความรู้สึกอุ๊ยเราอ่ะเคยได้ยินเสียงหัวใจลูกคนอื่นเต้นตลอดเลยนะเพราะว่าเราก็ทำเอ่อทำอาชีพนี้เนาะเราก็ฝากครรภ์ให้คนไข้ฝากครรภ์ให้คนอื่นเยอะแยะมากมายแต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นเสียงหัวใจ ของลูกเราอะไรเงี้ยก็แบบตื่นเต้นตื่นเต้นพอสมควรทีเนี้ย อ่ะโอเคก็ ปรากฏว่ามีการตั้งครรภ์จริงมีตัวอ่อนมีอ่าทารกในครรภ์ มีคนเดียวคุณหมอบอกว่ามีคนเดียว
ก็ใส่ตัวอ่อนให้ตัวเดียว
อืมไม่ได้ไม่ได้มีแฝด
ก็คือหลายคนถามว่าทำไมไม่ทำแฝดนะครับ ต้องคือ อ่าตามเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
คือตามอ่ากระบวนการของคุณหมออ่ะ
เราเราเคยคุยไปแล้วเรื่องนี้เนาะ
เขาไม่ไม่ทำแฝดเพราะว่าการ
อืม
การตั้งครรภ์แฝดน่ะ
ก็กลัวน้องก็กลัวน้องแฝดไม่ไม่สมบูรณ์
มัน มันเป็นความเสี่ยง
อืม
ถ้าสมบูรณ์ไม่ผิดปกติก็ดีไป แต่ถ้าเกิดว่าผิดปกติเช่นคนหนึงตัวเล็กคนหนึงตัวใหญ่ ซึ่งมันก็มีโอกาสอยู่แล้วเพราะว่าอยู่ในในท้องเดียวกันในมดลูกเดียวกันเนี่ยเขาก็ต้องมีคนหนึงเก่งคนหนึงไม่เก่งกินเก่งกว่าก็จะแย่งคนอีกคนนึงอะไรเงี้ยบางคนถ้าเกิดโชคร้ายก็อาจจะเป็นบางคนเนี่ย มีภาวะปากแหว่งเพดานโหว่อะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม
มันก็มีความเสี่ยงซึ่งเราก็ไม่ได้ซีเรียสเราก็ไม่ได้อยากได้แฝดหรอกเพราะว่าการตั้งครรภ์แฝดนะมันก็มีความเสี่ยงแล้วก็การเลี้ยงลูกแฝดน่ะไม่ใช่เรื่อง
มันต้อง มันต้องคูณสองด้วยอืมการเลี้ยงแล้วก็การ
ง่ายๆเออ
เขาเรียกว่าการดูแลการส่งเสียอะไรต่างๆมันต้องคูณสองมันต้องเหนื่อย
อืม
คูณเข้าไปอีกนะครับก็เลยอ่ะคนเดียว ก็ก็เลี้ยงให้เขามีประสิทธิภาพ เลี้ยงเลี้ยงให้ดีดีกว่าเนาะ
อืม
นะครับ
ค่ะทีนี้หลังจากตรวจอัลตราซาวด์เสร็จเนาะคุณหมอก็บอกว่าเดี๋ยวเราวันนี้เราเจาะเลือดตรวจเลยเนาะเพื่อที่จะเตรียม ฝากครรภ์ในในโอกาสต่อไปเพราะว่าคุณหมอว่า หลังจากที่ทำสำเร็จแล้วเนี่ย มีการตั้งครรภ์จริง แล้วเราก็สามารถที่จะไปฝากครรภ์ที่ไหนก็ได้เลยตามที่เราสะดวก
อืม
แต่ว่าเราอะตั้งใจที่จะฝากครรภ์ที่ศรีนครินทร์เพราะว่า เราก็อยาก อยากทำที่นั่นแล้วก็มีความเชื่อมั่นในโรงพยาบาลในบุคลากรต่างๆด้วย เพราะว่าเรา
แต่
ทำที่นั่นอยู่แล้ว
แต่เสียดายที่คุณหมอประจำประจำของเราที่เราไปทำคุณหมอไม่รับฝาก คุณหมออ่าทำเฉพาะในส่วนของอ่านารีเวชอย่างเดียวก็คือรับรับทำ
นารีเวช
icsi รับทำหลอดแก้วอย่างเดียวคุณหมอไม่ไม่ไม่รับฝากนะครับก็เป็นฝากกับคุณหมอท่านอื่นนะครับผม ก็นัดอีกวันไหนนะ
ก็นัดอีกทีหนึ่งวันที่สิบเจ็ดธันวาไปฟังผลเลือดแล้วก็เราก็บอกว่า
อ่าเราเจาะเลือดไว้ก่อนเราเจาะเลือดไว้ด้วยนะครับลืมบอกไป
เราก็บอกว่าขอให้คุณหมอส่งเราไปแผนกฝากครรภ์เลย คุณหมอก็จะส่งให้เราไปแผนกฝากครรภ์
อืม
ในครั้งต่อไป
สิบเจ็ดธันวามัน มันเป็นวันไหนอ่าวันศุกร์เหมือนเดิม
วันศุกร์ อีกสองอาทิตย์
เนาะ ครับ ก็เนี่ยก็คือเราไปกลับนะทุกคนเดินทางจากกาฬสินธุ์ นะครับไปขอนแก่น จากขอนแก่นกลับมากาฬสินธุ์เหมือนเดิมก็คือแบบสภาพ
ดึก
สภาพก็คือแบบว่า
กว่าจะถึงบ้านก็คือดึก
ง่วง นะครับก็คืออาบเพิ่งอาบน้ำเสร็จนะครับ
แล้วช่วงนี้คือหนาวอากาศหนาวมาก
อืมใช่ก็คือผมต้องกลับมาดูแลในส่วนของร้านเพราะว่าคุณก็คือสงสารคุณแม่คุณแม่ก็คือ ไหนจะลงของโน่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยครับก็คือต้องกลับมานะครับนี่นะ อย่าให้ถึงสามหาวนะ <laughs> นะครับ ก็นี่ก็คือต้องแบบรีบกลับมาดู คือหลังจากที่ทำคอนเทนต์เสร็จนะครับ ผมก็ต้องไปจัดของต่อนะครับ ทุกคนก็สู้ๆกันไปนะครับ ก็เราเราก็มีอีกหนึ่งชีวิตนะครับ ที่ต้องดูแลเราก็ต้องขยันเพิ่มขึ้นอีกนะครับ ก็วันนี้ก็คงต้องฝากไว้เพียงเท่านั้นคุณแม่คุณแม่ง่วงแล้วนะครับ
อืม
คุณแม่จะสามหาวแล้วนะครับ
คือ ยาเอ่ออีกอย่างหนึ่งลืมลืมเล่าให้ฟังว่า ยาที่เราเคยไม่ว่าจะเป็นยากินยาฉีดยาสอดยาแปะหน้าท้องคือคุณหมอเอ่อ
สั่งงดแล้ว
คือยาฉีดสองชนิดเนี่ย
ยากันแท้ง
งดไปแล้วเดี๋ยวรอดูว่า
อืม
อ่าจะมีการผิดปกติอะไรหรือเปล่าเพราะว่ายาที่ฉีดนะมันช่วยกันป้องกันการแท้งอะไรเงี้ยอืม ส่วนยาสอดยากินก็ยังใช้เหมือนเดิม
แต่ให้น้อยลงใช่ไหม เราเห็นได้ตัวเดียว
ไม่ไม่ไม่ได้ได้เหมือนเดิมเพราะว่ายาเราเหลือเยอะ
อ๋อวัน
เราก็เลยได้แค่
ได้ได้ได้ตัวแปรมาเฉยๆใช่ไหม
ได้ยายาสอด
อ๋ออยาสอดเออลืมลืม
แต่ว่ายาแปะนะอ่าไม่ได้ใช้แล้วยาแปะกับยาฉีดไม่ได้ใช้แล้ว อืม
อืมค่าใช้จ่ายเออลืมบอกไปเลยนะครับค่าใช้จ่ายเมื่อเราเข้าสู่ในเรื่องของ กระบวนการของในในการใช้สิทธิ์เบิกได้แล้วนะครับก็มีแค่เฉพาะค่านอกเวลา สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับในในการพบหมอครั้งนี้นะครับผมก็ไม่ทราบว่า อ่าคนที่ไม่ได้ใช้สิทธิ์เบิกได้ที่มาทำที่ศรีนครินทร์ ก็ไม่รู้ว่าจะคือไม่เกิน สามพัน แต่ละครั้ง ก็คืองวดที่แล้ว
มันก็แล้วแต่ความยากง่ายแล้วก็การใช้ยาจำนวนยาอะไรอย่างเงี้ย
อืมก็คืองวดงวดรอบที่แล้วเนี่ยคุณเขาเขาคิดประมาณ สามพัน กว่าบาทแต่ว่าเราเราใช้สิทธิ์ขอใช้สิทธิ์ก็คือมันจะได้จ่ายแค่ ยาที่เป็นยานอกบัญชีแค่นั้นก็ได้เสียพันกว่าบาทจ่ายพันกว่าบาทนะครับ ก็คือบางอาจจะมีบางท่านที่แบบถ้าเกิดว่าเออเราไม่ได้มีสิทธิ์เบิกได้เหมือนเหมือนพวกเหมือนพวกคุณหลาอะไรอย่างเงี้ยก็ประมาณนี้ครับประมาณ สองสามพัน นี่แหละถ้าถ้า กะว่านะครับคิดว่าเพราะว่าค่าอัลตราซาวด์ค่าอะไรต่างๆมันก็ เกือบพันนะแต่ละแต่ละครั้งนะครับ อันนี้คือเราได้เสียแค่ค่าธรรมเนียมแพทย์เฉยๆที่เหลือก็คือเจาะเลือดอัลตราซาวด์ต่างๆก็คือมันเข้าอยู่ในระบบเบิกได้อยู่แล้วนะครับก็เลยได้จ่ายแค่นี้เนาะ ก็กว่าจะ เสร็จสรรพผมคิดว่าคนที่ไม่ได้มีสิทธิ์เบิกได้เหมือนพวกเราก็ต้องเตรียมตังค์เยอะขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับก็คืออย่างพวกเราก็จ่ายไปตอนนั้นแสนสี่แสนสี่สามพันกว่าบาท ตั้งแต่กระบวนการแรกมาเลยตั้งแต่เดือนมีนานะครับ ก็ ทีเนี้ยมันจะมีนัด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 มาอีกก็คือ เตรียมไว้แน่ๆเลยสัก สองแสน เนาะสำหรับท่านที่แบบ
อืม
ไม่ ไม่ได้มีสิทธิ์เบิกได้นะครับ ก็จะเตรียมเตรียมเตรียมไว้เลยสักประมาณ สองแสน เพราะว่าเราคาดการค่าใช้จ่ายไม่ได้แต่ทุกครั้งที่ทุกที่ที่คุณไปอ่ะ มันไปนอกเวลาแล้วก็เป็นคลินิกที่ไม่สามารถใช้สิทธิ์สามสิบบาทหรือว่าสิทธิ์อะไรได้อยู่แล้วนอกจากว่าคุณจะท้องแล้วแค่นั้นนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับผม ครับก็คงต้องนำสาระนะครับในเรื่องของการทำเด็กหลอดแก้วของคู่ของเรานะครับก็ ยังลืมบอกไปนะครับ ลูกเรานะมีขนาดหกมิลแล้วเมื่อกี้เมื่อกี้ยังไม่พูดใช่ไหม อ่าคุณแม่ง่วงนะครับคุณแม่ เอ่อหกมิลนะครับก็มีหัวใจ เสียงหัวใจเต้นแล้วนะครับก็คือ
ใจเต้น
อัลตราซาวด์คือเครื่องอัลตราซาวด์คือแบบเก่งมากเนาะหกมิลไม่ถึงเซนนะทุกคนแบบ
คือ
สามารถฟังเสียงหัวใจเต้นได้แล้วอ่ะแบบคือมันอัจฉริยะมากเทคโนโลยีการแพทย์สมัยใหม่นะครับผมก็คงต้องขอฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะก็เหมือนเดิมนะครับ
มัน
ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดสาระดีๆคลิปดีๆจากช่อง A A and N Channel ครับผมสำหรับวันนี้ก็คงขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวให้คุณแม่นอนแล้วนะครับไม่จะจะไม่ไหวแล้วนะครับผม
อืม
เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับสาธุสาธุ
สวัสดีค่ะ
ใครกด Subscribe ใครกดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอให้ร่ำรวยเงินทองให้มั่งมีสีสุข
กดเลยกดเลย